สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาเตรียมความพร้อมเข้าสู่การสมัครรับเลือกตั้งของอบต.กันนะครับ ซึ่งเขาจะครบวาระในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 นี้แล้ว และก็คาดว่าจะมีการเลือกตั้งในช่วงเดือนมกราคมในช่วงต้นเดือน ซึ่งใน ช่วงวันที่ 6 ถึง 10 ตุลาคมเนี่ยก็จะมีการสมัครรับเลือกสมัครสรรหานะครับ การสรรหาคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลกันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง หน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเขามีหน้าที่อย่างไรบ้าง แล้วถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจเนี่ยก็สามารถไปสมัครเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลในระหว่างวันที่ 6 ถึง 10 ตุลาคมนี้ได้ด้วยนะครับ เรามาดูหน้าที่นะครับในข้อที่ 1คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลมีหน้าที่เสนอแนะ และให้ความเห็นชอบการกำหนดหน่วยเลือกตั้งที่เลือกตั้งและการแต่งตั้งเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้อำนวยการการเลือกตั้งก็คือท่านปลัดอบต.นะครับหรือผู้ที่รักษาราชการแทนปลัดก็จะเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลเพราะฉะนั้นในข้อที่1เนี่ยท่านมีอำนาจหน้าที่นะครับในการเสนอแนะการให้ความเห็นชอบกำหนดหน่วยที่เลือกตั้งการแต่งตั้งเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้ง ในข้อที่2มีหน้าที่ตรวจสอบให้ความเห็นชอบบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง และการเพิ่มชื่อหรือถอนชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งด้วยนะครับข้อ3มีหน้าที่กำกับดูแลและอำนวยการการเลือกตั้งการลงคะแนนเลือกตั้งการนับคะแนนเลือกตั้งและการประกาศผลการนับคะแนนเลือกตั้ง ข้อ4มีหน้าที่กำหนดสถานที่รวบรวมผลคะแนนและรวบรวมผลคะแนนของทุกหน่วยเลือกตั้งและรายงานผลการเลือกตั้งต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด 5 มีหน้าที่แต่งตั้งคณะอนุกรรมการหรือบุคคลหรือคณะบุคคลเป็นผู้ช่วยเหลือในการปฏิบัติงานในการเลือกตั้ง วงเล็บ 6 ปฏิบัติการใดตามที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัตินี้หรือกฎหมายอื่นหรือตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งมอบหมาย วงเล็บ 7 มีหน้าที่ประกาศจำนวนของประกาศเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งและแผ่นป้ายเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งที่ผู้สมัครจัดทำได้ ข้อ 8 มีหน้าที่ประกาศหลักเกณฑ์วิธีการปิดประกาศเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งและการติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้ง วงเล็บข้อ 9 มีหน้าที่ประกาศสถานที่ปิดประกาศเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งและติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งนะครับ ก่อนที่จะประกาศกำหนดสถานที่ปิดประกาศตาม ข้อ 9 นะครับ ข้อ 9 ก็คือประกาศสถานที่ปิดประกาศเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งและการติดแผ่นป้ายเนี่ยให้ คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประสาน หรือหารือกับหน่วยงานที่รับผิดชอบในพื้นที่ก่อนนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเมื่อประกาศ ดังกล่าวแล้วเนี่ยให้แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ และประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน โดยสถานที่ปิดประกาศเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้ง และสถานที่ติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งต้องคำนึงถึงความเหมาะสม ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความสะอาด ความปลอดภัย ความมั่นคงแข็งแรง มีทัศนียภาพและทัศนวิสัยที่ดี ไม่เกิดอันตรายแก่ประชาชน หรือต่อยานพาหนะ รวมทั้งไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินของทางราชการหรือประชาชน และจะต้องไม่เป็นการกีดขวางทางสัญจรและการจราจรด้วยนะครับ ในข้อ 9 นี่สำคัญมากเลย ก็คือประกาศสถานที่ปิดประกาศเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้ง การติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้ง ตรงนี้เนี่ยท่านกกต.ท้องถิ่นก่อนที่จะออกประกาศนะครับ เราจะต้องประสานงานส่วนราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่ก่อนนะครับ ประสานงานกันให้ เรียบร้อยเสียก่อนว่าจะประกาศให้สถานที่ใดบริเวณใด สามารถติดแผ่นป้ายติดประกาศในการหาเสียงเลือกตั้งได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย อำนาจหน้าที่ของกกต.นะครับ ก็เป็นไปตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พุทธศักราช 2562 มาตรา 27 และระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยวิธีการหาเสียง ลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พุทธศักราช 2563 ที่แก้ไขเพิ่มเติม ข้อ 19 นะครับ